Dead by Daylight เกมที่ทุกคนน่าจะเคยเล่น ไม่ก็น่าจะเคยเห็นกันมาก่อนอยู่แล้วว่านี่คือเกมแบบไหน แต่คุณรู้อะไรกันไหมว่า BEGINPLAY ไม่เคยเล่นเกมนี้ คือผมพอจะรู้กฎคร่าวๆของเกม ว่ามันจะมีประมาณว่าจะมีฝั่งผู้รอดชีวิตอยู่ 4 คน ที่ต้องคอยช่วยกันซ่อมเครื่องปั่นไฟฟ้าแล้วก็หลบหนีให้สำเร็จ ส่วนอีกฝั่งที่เป็นฝั่ง killer ก็จะมีหน้าที่ตามล่าผู้รอดชีวิตทั้ง 4 ให้ครบเนี่ยครับผมรู้แค่นี้ที่เหลือผมก็ไม่รู้แล้ว เพราะว่าผมไม่เคยเล่น แต่จู่ๆผมก็ได้ขี่ killer ตัวใหม่ในเกมนี้มาแบบงงๆ ตอนแรกผมก็ไม่ได้สน แต่พออ่านดูดีๆ เฮ้ยกระสือ นี่มันกระสือของไทยนี่หว่า จากนั้นผมก็ตาลุกวาวเลย คือโอเคแหละ ผมอาจจะไม่ได้คิดจะเปิดลองเล่นแบบจริงจังก็จริง แต่สำหรับความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ความสยอง เนื้อเรื่อง หรือแม้แต่ประวัติความเป็นมา ของพวกนี้มันก็คือสิ่งที่ดึงดูดให้ผมนั่งอ่านมันได้อยู่พักใหญ่ๆ ก็แหงแหละ คนมันชอบเรื่องสยองขวัญนะนะ ดังนั้นในวิดีโอตัวนี้ผมจะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับ killer ตัวใหม่อย่าง The Krasue ให้ฟังกันครับ โดยที่ The Krasue หรือตัวละคร killer ผีกระสือ ภายในเกมจะมีชื่อว่าบุหลงสุขพัฒน์นักร้องโอเปร่าสาว ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยานสู่ความยิ่งใหญ่ในสายอาชีพ ที่อยู่มาวันหนึ่ง เธอได้รับข้อเสนอที่เปรียบเหมือนพรวิเศษ จนทำให้เธอโดดเด่นและเป็นที่น่าจับตามองบนเวทีที่เธอใฝ่ฝัน แต่ว่าแน่นอนว่าทุกข้อเสนอที่หอมหวานขนาดนี้ มันก็ต้องแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่เกินกว่าที่จะคาดเอาไว้ เมื่ออยู่มาวันหนึ่ง ร่างกายของเธอได้เปลี่ยนสภาพไปในแบบที่ไม่อาจควบคุม ตัวและศีรษะถูกแยกออกจากกัน เหลือเพียงแค่หัวกับไส้ที่ล่องลอยไปบนอากาศ ปราศจากความเป็นมนุษย์ เหลือเพียงแค่ความปรารถนาในเลือดและเนื้อเพื่อเป็นอาหารเท่านั้น นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของตัวละครใหม่อย่าง The Krasue แค่เปิดเรื่องมาก็น่าสนใจแล้ว ผมชอบตรงที่ว่าเขาเอาเรื่องราวของผีกระสือมาผสมผสานกับความเป็นนักร้องโอเปร่าทำให้ตอนที่เล่นเกม เราจะได้เห็นกระสือเวอร์ชันโอเปร่าที่น่าขนลุก อีกอย่างหนึ่งคุณลองดูแอนิเมชันตอนถอดหัวนี่สิ ผมจำได้ว่าตอนเด็กผมเคยดูละครหรือว่าหนังเรื่องกระสือ ตอนนั้นพวกฉากถอดหัวมันก็น่ากลัวมากแล้ว แต่ว่านี่คือ อย่าเรียกว่าถอด ให้เรียกว่ากระชากออกมาเลยดีกว่า ถ้าเกิดละครหรือว่าหนังวัยเด็กเขาทำแบบนี้นะ ผมว่าผมคงกลายเป็นเด็กจิตตกประสาทหลอนแน่นอน เฮ้ย เห็นแล้วโคตรสยอง อ่ะ แต่ว่าทีนี้มาดูรายละเอียดของตัวละคร The Krasue เพิ่มเติมกันบ้างดีกว่า ตัวละคร The Krasue หรือบุญหลงสุขพัฒน์ลักษณะภายนอกจะเป็นหญิงสาวอายุราวๆ 20 ปลายๆการแต่งกายของเธอจะเป็นชุดที่เน้นสไตล์การแต่งกายแบบไทยผสมผสาน มีความเรียบร้อย ดูดี และมีกลิ่นอายของวัฒนธรรม และในมือของเธอจะถืออาวุธเป็นมีดลาบ ซึ่งพอดูภายนอกแม้ว่าจะมีความลึกลับ แต่ก็อาจจะดูไม่ได้มีพิษสงอะไรมากเมื่อเทียบกับ killer ตนอื่น แต่ทันทีที่บุหรงได้ทำการกลายร่างเป็นกระสือเมื่อไหร่ ใบหน้าของเธอจากหญิงสาวปกติ ก็จะกลายเป็นเหมือนปีศาจร้ายกระหายเลือด และที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือเราจะได้เห็นเครื่องในต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปอด หัวใจ หรือแม้แต่ลำไส้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เพียง prop สุดน่าขนลุกเท่านั้น แต่มันคืออาวุธที่พร้อมจะใช้ปลิดชีพเหล่า Survivor ได้อย่างโหดเหี้ยม ส่วนในด้านความสามารถของเธอนั้น perk ที่1 Ravenous ทุกครั้งที่The Krasueทำการแขวน Survivor เป็นครั้งแรก เราจะได้รับ 1 โทเค็นและสะสมได้สูงสุดถึง 4 โทเค็นและในเวลาที่เรามี 4 โทเค็น Survivor ทุกคนก็จะกรีดร้อง และติดสถานะ Expose เป็นเวลา 60 วินาที perk ที่ 2 Wandering Eye ความสามารถนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นตำแหน่งของ Survivor ที่บาดเจ็บคนอื่น ที่อยู่ในระยะ 20 เมตร เป็นเวลา 5 วินาที แต่ว่าจะมีระยะเวลา cooldown 30 วินาทีก่อนที่จะเริ่มใช้อีกครั้ง perk ที่ 3 Hex Overture of Doom นี่คือความสามารถแบบ Hex Perk ที่จะผูกติดอยู่กับ Hex Totem หากไอเทมนี้ไม่ถูกทำลาย มันจะสาปเครื่องปั่นไฟที่ไกลที่สุด และเมื่อเหล่า Survivor ซ่อมเครื่องที่โดนสาปครบ 5 วินาที คุณก็จะได้รับสถานะ Undetectable ส่วน Terror Radius ของคุณจะถูกย้ายไปที่เครื่องปั่นไฟนั้นเป็นเวลา 30 วินาทีทำให้ Survivor ที่อยู่ที่เครื่องนั้นคิดว่าคุณอยู่ใกล้ ทั้งๆที่คุณอาจจะอยู่ไกลออกไปได้เลย และสำหรับ Ability พิเศษ กายไร้ร่าง Unbody Flesh ด้วยความสามารถนี้บุญหลงจะสามารถสลับไปมาได้ระหว่าง Body Form และร่าง Head Form โดยที่ร่าง Head Form จะมีค่า Terror Radius ที่มากกว่าเล็กน้อย แต่ว่าจะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่า แลกกับความสามารถบางอย่างที่หายไปอย่างการทำลายแผ่นไม้ และนอกจากนั้นในร่างของ Head Form ก็ยังมาพร้อมกับความสามารถพิเศษที่ทำให้เหล่า Survivor ต้องผวา ไม่ว่าจะเป็นทำให้ผู้เล่นติดสถานะพิเศษโจมตีได้ไกลขึ้น แม้ว่าจะไม่มีทักษะในการพ่นของเหลวใส่เป้าหมายในระยะไกล แต่ว่านี่ก็เป็นร่างที่ทำให้เหล่า Survivor จะต้องหวาดกลัวอย่างแน่นอน และสำหรับเรื่องต่อมา นั่นคือเนื้อเรื่องและความเป็นมาของThe Krasue โดยที่เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ จะถูกเขียนอยู่ใน bio ของ killer แต่เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังแบบรวบรัดในแบบภาษาเข้าใจง่าย โดยจุดเริ่มต้นของตัวละครเดอะกระสือ จะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ฝึกซ้อมละครโอเปร่าของบุญหลงสุขพัฒน์ในประเทศไทย แต่แม้ว่าเธอจะพยายามอย่างเหน็ดเหนื่อย เธอก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้มากกว่านักแสดงตัวสำรองทำให้ความปรารถนาที่จะทำให้เธอกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง จึงเริ่มเกิดความสั่นคลอนขึ้น แม้ว่าตัวของบุญหลงจะมีจันจิราเพื่อนสมัยเด็กของเธอที่คอยให้การสนับสนุนมาโดยตลอด แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถช่วยอะไรบุหลงได้มากมายนักจนกระทั่งวันหนึ่ง มาลัย นักร้องร่วมที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาช่วยเหลือ โดยที่มาลัยได้มอบขวดแก้วบรรจุของเหลวให้กับบุญหลง และแนะนำให้เธอดื่มมันด้วยเสียงที่จริงจังจนน่ากลัว แม้ว่าบุหรงจะรู้สึกตลกกับเรื่องนี้แต่ถึงกระนั้นเธอก็กลับเชื่อในความเป็นจริงของมันเธอจึงคว้าขวดนั้นมาดื่มจนหมดทุกหยด ในสัปดาห์ต่อมาบุหรงรู้สึกว่าผิวพรรณของเธอนุ่มนวลขึ้นและเธอก็ยังพบว่าเสียงของเธอเปลี่ยนไปแบบที่มีมิติลึกซึ้งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้ในการออดิชั่นผู้กำกับถึงกับเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลงของบุหรงที่ก้องกังวานไปทั่วโรงละครแต่เมื่อเพลงจบลงบุหรงกลับได้พบว่าตนได้ไอเป็นเลือดแต่เธอกลับเลือกที่จะเพิกเฉยเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเธอเธอก็ไม่สนใจมันแล้ว ในคืนนั้นในขณะที่เธอนอนหลับบุหรงได้พบว่ามีความอบอุ่นที่ปลอบประโลมไปทั่วร่างกายเธอผุดลุกผุดนั่งขึ้นอย่างรวดเร็วมือคลำหาตะเกียงที่ไม่มีอยู่แล้วเธอก็ได้พบว่าตัวเองนอนอยู่ในลานบ้านที่ไม่คุ้นเคยเนื้อตัวอาบไปด้วยเลือดและใกล้ของตัวเธอนั้นคือเล้าไก่ที่เต็มไปด้วยขนและเลือดสดๆผสมกับเศษดิน บุหรงรีบเดินโซซัสโซเซกลับบ้านก่อนที่จะเข้าสู่เช้าวันใหม่แต่ในขณะที่เธอกำลังทำความสะอาดร่างกายเธอก็กลับได้สำลักเลือดออกมาพร้อมกับความรู้สึกหวาดหวั่นเพราะวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกบุหรงได้ตัดสินใจโทรหาจันจิราแต่ก็ไม่ได้เล่าถึงเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นเธอโกหกกับเพื่อนว่าเธอนอนละเมอกระสับกระส่ายทุกคืนทำให้เธอต้องการใครสักคนมาปลอบโยนเพื่อให้เธอหลับอย่างเป็นสุขซึ่งแน่นอนว่าจันจิราตกลงที่จะช่วย ในเช้าวันต่อมาบุหรงตื่นขึ้นพร้อมกับมือของจันจิราที่วางอยู่บนแก้มของเธออย่างอ่อนโยนแต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอร้องไห้จนเหมือนคนเสียสติเมื่อมือที่ขาดสะบั้นของจันจิราล่วงหล่นลงมาจากเตียงและตกไปอยู่บนร่างที่อยู่ในสภาพถูกควักเครื่องในออกในเวลานี้สิ่งเดียวที่บุหรงคิดจะทำคือเดินทางไปหามาลัยจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอพบเจอกับความสยองขวัญในครั้งนี้ เมื่อมาลัยเปิดประตูออกและได้เห็นดวงตาของบุหรงมาลัยก็รีบอ้างทันทีด้วยความหวาดกลัวว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเธอเพียงแค่โดนคำสาปและวิธีเดียวที่จะกำจัดมันได้คือการส่งต่อให้กับคนอื่นซึ่งเธอเชื่อว่าบุหรงนั้นมีความปรารถนาต่อชื่อเสียงทำให้บุหรงสามารถทนต่อความทรมานนี้ที่เธอต้องทนอยู่กับมันมาโดยตลอดนั่นจึงทำให้ความโกรธพยาบาทได้ก่อตัวขึ้นบุหรงทรุดลงกับพื้นเมื่อความร้อนอันบ้าคลั่งไหลท่วมตัวมาลัยจ้องมองด้วยความหวาดกลัวในขณะที่บุหลงเริ่มจิกเล็บลงบนผิวหนังของตัวเองบุหลงเริ่มฉีกความเจ็บปวดที่ร้อนระอุจนมันหลุดเป็นชิ้นเนื้อเผยให้เห็นเครื่องในของเธอที่บิดตัวอยู่ภายในศีรษะหลุดออกจากร่างกายโดยที่มีสายอวัยวะยาวเหยียดลากตามหลังเหมือนกับปลาที่ฟาดกับชายฝั่งศีรษะของบุหรงลอยขึ้นไปในอากาศและพุ่งเข้าหามาลัยด้วยความหิวโหยอันรุนแรงฉีกทิ้งมาลัยอย่างหิวกระหายจนไม่เหลืออะไรนอกจากเลือดผมกระดูกบุหรงตื่นขึ้นมาท่ามกลางความวุ่นวายนั้นแต่เธอกลับไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียว ในเวลาต่อมาบุหรงได้รับสายจากผู้กำกับและพบว่าในเวลานี้ผู้กำกับยื่นเสนอบทนำให้กับเธอบุหรงทรุดตัวลงบนเตียงและร้องไห้แต่ไม่ใช่เพราะความเศร้าแต่เป็นความโล่งใจและความปิติ ในช่วงเย็นบนเวทีที่กรุงเทพเธอคือดวงดาวที่ส่องสว่างเจิดจ้าแต่ว่าในตอนกลางคืนเธอคือสัตว์ร้ายที่ออกไปหาอาหารแม้ว่าในเวลานี้บุหรงและใครอีกคนจะเติบโตได้ดีในโลกของความหิวโหยและเสียงเพลงแต่สัตว์ร้ายในร่างกายก็ต้องการมันมากขึ้นและในคืนหนึ่งมันก็ได้รับสิ่งที่ต้องการเนื้อที่สัญญาไว้แขวนอยู่บนตะขอมีเลือดเยิ้มลงมาอย่างยั่วยวนและหมอกก็ได้เริ่มย่างกลายเข้ามา เนี่ยครับนี่คือเนื้อเรื่องและความสามารถของ The Krasue น่าสงสารและก็ดูสยดสยองไปในเวลาเดียวกันเลยใช่ไหมซึ่ง killer ตัวนี้จะเก่งไหมเล่นได้ดีแค่ไหนอันนี้บอกตามตรงว่าผมก็ไม่รู้เพราะเอาเข้าจริงผมไปลองเล่นกับ bot ผมยังแพ้เลยอะเล่นไม่เป็นจริงๆอันนี้ก็ต้องถามคนที่เขาเล่นเป็นนะเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผม confirm ได้เลยนั่นคือเรื่องราวของ The Krasue มันค่อนข้างน่ากลัวคือแบบเป็นผีไทยที่เมื่อก่อนผมกลัวตั้งแต่เด็กแต่ตอนนี้มันมาอยู่ในโลกของวิดีโอเกมแล้วมันก็สยองมากขึ้นแถมนี่ยังเป็นเรื่องราวและเนื้อหาของฆาตกรที่ปูมาได้น่าสนใจขนาดนี้นี่อีกดังนั้นถ้าเกิดคุณสนใจคุณต้องไปลองเล่นกันดูครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่เล่นเก่งๆรับรองเลยว่า The Krasue จะต้องทำให้เหล่า Survivor ผวากันอย่างแน่นอนคิดภาพนะคุณกำลังซ่อมเครื่องปั่นไฟพอมองไปเห็นหญิงสาวหน้าตาน่ากลัวมีแค่หัวกับไส้ลอยมาคุณจะรู้สึกยังไงว้ายแค่คิดก็ขนลุกแล้วถ้ายังไงก็ไปลองกันเยอะๆนะครับสำหรับ The Krasue ใน Dead by Daylight ตัวนี้